ครับสวัสดีครับผมสายันชาวเวียงครับสัตวแพทย์ชำนาญงานนะครับ ประจำสำนักงานปศุสัตว์ครบุรีนะครับวันนี้เราก็จะมา เยี่ยมหมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยนะครับก็คือบ้านตลิ่งชันนะครับของตำบลจระเข้หินอำเภอครบุรีจังหวัดนครราชสีมานะครับ สำหรับความเป็นมาของหมู่บ้านตลิ่งชันนะครับก็เป็นกลุ่มเกษตรกรที่เลี้ยงสัตว์ที่ ที่เยอะที่สุดนะครับในอำเภอครบุรีนะครับเพราะว่าเกษตรกรส่วนหนึ่งนะครับจำนวนสองร้อยรายนะครับก็เข้าร่วมโครงการธนาคารโคกระบือนะครับซึ่งเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับตอนนี้สมาชิกก็ได้คืนลูกกระบือตัวที่หนึ่งนะครับก็จากสองร้อยรายก็เป็นหนึ่งร้อยรายที่ว่าส่งคืนนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งเราได้มอบกรรมสิทธิ์ไปนะครับ ห้าสิบรายนะครับห้าสิบตัวนะครับแล้วก็เราก็มีการต่อยอดในส่วนของการคัดเลือกเกษตรกรนะครับรายใหม่ในพื้นที่นะครับในพื้นที่ของตำบลจระเข้หินนะครับแล้วก็บ้านตลิ่งชันนะครับเป็นโครงการที่ดีนะครับสำหรับโครงการธนาคารโคกระบือนะครับภายใต้วิกฤตการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับเราก็เป็นที่ทราบกันนะครับเพราะว่าทุกสาขาอาชีพก็มีผลกระทบนะครับแต่ในด้านของด้านปศุสัตว์นะครับก็ถือว่าเป็นอาชีพที่ยังมีรายได้อยู่นะครับเพราะว่าเกษตรกรในพื้นที่ของบ้านตลิ่งชันนะครับโดยหลักตอนนี้ก็คือมาหันเลี้ยงปศุสัตว์เยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นโคกระบือนะครับโดยภาพรวมก็จะเป็นกระบือที่ที่เยอะมากนะครับส่วนหนึ่งที่สร้างรายได้ก็คือปุ๋ยคอกนะครับทุกวันนี้ก็ได้รับความนิยมนะครับ เป็นที่ต้องการของชาวไร่ชาวสวนนะครับปุ๋ยคอกของคอนบุรีหรือตลิ่งชันเนี่ยนะครับในบริเวณพื้นที่ใกล้ๆเนี่ยนะครับแถวโชคชัยแถวเสริงสางหรืออำเภอใกล้เคียงนะครับก็มารับปุ๋ยคอกเนี่ยครับไปใส่ไร่ใส่สวนนะครับแล้วก็ไกลที่สุดก็ชุมพรเป็นที่น่าภูมิใจนะครับปุ๋ยคอกนะครับขี้ควายเนี่ยจากคอนบุรีนะครับจะมีรถนะครับเป็นรถรถพ่วงเลยนะครับมาแพ็คนะครับจากจากพื้นที่ตลิ่งชันเนี่ยนะครับนำไปใส่ไร่นะครับก็ถือว่าเป็นแหล่งผลิตปุ๋ยคอกที่ใหญ่ที่สุดนะครับแห่งหนึ่งนะในภาคอีสานผมว่าเป็นอย่างนั้นนะครับอย่างวันนี้ทางโชคชัยก็มาซื้อนะครับก็ชาวบ้านก็มีรายได้นะครับเห็นว่าวันนี้ ได้บางรายได้สองสามหมื่นบางรายก็เกือบหมื่นนะครับก็ถือว่าเป็นเป็นการต่อยอดจากโครงการธนาคารโคกระบือก็คือว่าเป็นการเพิ่มปริมาณสัตว์ในพื้นที่นะครับ ตามนโยบายของท่านผู้ว่านะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือการอยู่ดีกินดีของของชาวบ้านโดยเฉพาะพื้นที่ตลิ่งชันนะครับ แล้วอีกอย่างนะครับพื้นที่ของตลิ่งชันมีความเหมาะสมในการเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาตินะครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นแนวของอุทยานที่เขากันไว้ให้กับ ชาวบ้านเป็นเป็นป่าชุมชนนะครับ สี่พัน กว่าไร่ก็อยากจะให้นะครับเชิญชวนนะครับหนึ่ง มาเที่ยวชมนะครับวิถีชีวิตนะครับการเลี้ยงโคกระบือในพื้นที่ นะครับมาเยี่ยมชมชาวบ้านนะครับมาเป็นขวัญกำลังใจเพราะว่าหมู่บ้านนี้ ทางพัฒนาชุมชนพัฒนาการจังหวัด ก็ได้ให้เป็นหมู่บ้านนวัตวิถีนะครับเกี่ยวกับ หมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยเหมือนกัน ครับสวัสดีครับก็
สวัสดีจ้ะ
ตามที่เราคุยกันนะครับ ตอนนี้เราก็จะมานะครับมาพบเกษตรกรนะครับที่ เข้าร่วมโครงการธนาคารโคกระบือนะครับขอรายงานตัวชื่ออะไรนะครับ
ชื่อบุภากระชอดนอกจ้า
บุภากระจอดนอกนะครับ ก็ ที่เราได้กระบือมาเนี่ยปีไหนนะ
ปีหกศูนย์จ้า
ปีหกศูนย์ครับ ปีหกศูนย์ตอนนี้คืนคืนลูกแล้วใช่ไหม
คืนละจ้า
ครับตอนนี้ที่เราเลี้ยงอยู่ตอนนี้ควายกี่ตัวครับ
สิบเอ็ดตัวจ้า
สิบเอ็ดตัวเนาะ
จ้า
ปัญหาเรื่องสุขภาพมีไหม
มีนิดหน่อยจ้า
มีนิดหน่อยเนาะก็เป็นวัคซีนวัคซีนก็ทำตามโปรแกรม
จ้า จ้าทำทำ
ครับ ก็ภายใต้วิกฤตนะครับ เราก็ วันนี้เราก็จะมามาสัมภาษณ์นะครับ มาสอบถามนะครับ ว่าทางกลุ่มเนี่ยตอนนี้นอกจากว่ามีการขายพันธุ์
จ้า
ก็มีจุดหนึ่งคือขายขายขี้วัวขี้ควายนะครับปุ๋ยคอกนะครับตอนนี้มีในกลุ่มเนี่ยรวบรวมมากี่คนนะที่ทำกัน
จ้า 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 ประมาณสิบห้าคนจ้ะ
สิบห้าคนเนี่ยตอนนี้รายได้จากเดือนธันวาถึงมกราประมาณเท่าไหร่
ประมาณแสนเลยจ้ะ
ประมาณแสนหนึ่ง
รวมหมดทุกคนนะจ้ะ
ครับแสนหนึ่งก็คือรวมรวมทั้งหมดนะครับ เพราะว่าทางกลุ่มเนี่ยมีสิบห้าราย
จ้ะ จ้ะ
ที่รวมกลุ่มกัน การเก็บปุ๋ยคอกหรือขี้ควายเนี่ยลักษณะการทำกระบวนการทำเนี่ยคือ
เอาออกมาตากจ้ะ
เอาเอาขี้ควายมาตาก
จ้ะขนออกมาตากข้างนอกอะจ้ะ
ข้างนอก
จ้ะ
ตากอยู่กี่วัน
ประมาณสองวันจ้ะ
ประมาณสองวัน
วันที่สามจะเก็บจ้ะ
ก็เก็บใส่ถุงเนาะ
จ้ะ
ครับใส่ทีนี้ราคา
ก็กระสอบยี่สิบห้าบาทถ้าอยู่ก็ที่นะจ๊ะถ้าเขามารับอยู่ก็ที่ยี่สิบห้าบาทจ้ะ
อ๋อคือถ้าขายที่พื้นที่ยี่สิบห้าบาท
จ้ะ ถ้าเอาไปรวมอยู่ข้างนอกนอกในหมู่บ้านน่ะสามสิบบาทจ้ะ
อ๋อจะรวบรวมนะครับคือจุดนี้จะเป็นการรวบรวมนะครับรวบรวมก็หมายความว่าจากสมาชิกที่ทำกันจะขนย้ายไปอยู่ตรงจุดเดียว
จ้ะ จ้ะประมาณพันสองพันลูกอะจ้ะ
อืม
สวัสดีค่ะ
ทีนี้
ดิฉันชื่อนางสาววินยูพิมพ์ทองค่ะ เป็นสมาชิกของธนาคารโคกระบือบ้านตลิ่งชันค่ะ รายได้หลักของ เอ่อ ตอนณตอนนี้ก็คือขายขี้ควายค่ะ รายได้ประจำก็ประมาณจากเดือนจากหน้าแล้งมาถึงตอนนี้ก็ได้เยอะค่ะ เอ่อ อาทิตย์หนึ่งจะมีพ่อค้ามารับขี้ควายจากเอ่อกลุ่มสมาชิกจะมาเอ่อรอบละห้าร้อยกระสอบ กระสอบละยี่สิบห้าบาท ถ้าขายนะ
ครับก็มาพบเกษตรกรผู้เลี้ยงกระบือนะครับอีกหนึ่งรายนะครับ ช่วงนี้นะครับเนาะก็จะพูดเรื่องประเด็นของ ปุ๋ยคอก นะครับก็คือขี้ควาย ตอนนี้ขี้ควายของเราเนี่ย เราใส่อะไรบ้าง
ใส่มัน
ใส่มัน
ใส่แป้งยา
แปลงหญ้า
ใส่นาจ้ะ
ใส่นาเนาะ
จ้ะ
โอเคก็ถือว่า ลดต้นทุน นะครับลดต้นทุนในส่วนของ ปุ๋ย เคมีเนาะ
จ้ะ
ครับ ทีนี้รายได้รายได้จากการจำหน่ายเนี่ยจำหน่ายไอ้ปุ๋ย ปุ๋ยคอกเนี่ยขี้ควายเนี่ยนะครับขายยังไง
ขายก็
กระสอบหนึ่ง
ถุงกระสอบหนึ่งยี่สิบห้าบาทอยู่ที่คอกจ้ะ
อ๋ออยู่ที่คอก
จ้ะ
คือไม่ได้ไปรวมกับเขา
เราไม่ไม่ได้ขนส่ง
อืมเพราะว่าไม่ได้ขนส่ง
ให้ ผู้ที่มาซื้อน่ะมารับเอาเอง
โอเค หมายถึงว่าทำไม่พอไม่พอขาย
จ้ะ ไม่พอขาย
อ่า ทีนี้รายได้รายได้จากที่เราทำมาเนี่ยเอาอย่างธันวาถึง ถึงนี่แหละมกราเนี่ยเดือนสองเดือนเนี่ยประมาณเท่าไหร่ที่เราขายได้
ก็ประมาณเดือนละร้อยห้าสิบถุงละจ้ะ
ร้อยห้าสิบถุงเนาะ
ต่อเดือน
ร้อยห้าสิบถุงก็ถุงหนึ่งก็ สองร้อยห้าสิบเอ้ยยี่สิบห้าบาท
ใช่จ้ะ
ยี่สิบห้าบาท ครับก็ถือว่าเป็นรายได้ส่วนหนึ่ง
มันส่วนที่เหลือจากใส่ไร่แล้วจ้ะ
เนาะ โอเคนะครับก็เป็นการ
จ้ะ ถ้าทั้งหมดก็ต้องได้มากกว่านี้
ได้มากกว่านี้
จ้ะเพราะว่านี่เราเอาใส่แปลงยาไปด้วยใส่เอาไปปรับปรุงดินอยู่ไร่ด้วยจ้ะ
เนาะ โอเค